อ่าครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาบอกเล่าสิ่งที่ผมชอบนะครับเป็นงานอดิเรกที่ผมทำประจำเลยฮะนั่นก็คือการ อ่าคอสเพลย์นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็คือผมเองนะฮะนี่ผมชื่อนายคมกิจชัยโยนะฮะ เรียนอยู่ที่มหาลัย ราชมงคลจักรวรรดิบพิมุขรัตนโกสินทร์นะครับผม อ่ะครับผมและนี่ก็จะเป็นงานคอสเพลย์ของผมนะครับผมจะมาเปิดให้ดูว่าคอสเพลย์นี่มันมีดีข้อดีข้อเสียยังไง ข้อดีของการคอสเพลย์นั้นก็คือเออเราจะได้สนุกกับ enjoy ใช้เวลา ใช้เวลาให้ ร่วมกันกับเพื่อนเราทำให้เรามีความสุขครับผม เราก็จะไปเที่ยวอันนี้ก็จะเป็นพี่ชายของผมฮะเขาเป็นพี่ชายที่ไม่สนิทนะฮะแต่ว่าเป็นครอบครัว นี่ฮะเขาชื่อโก้นะฮะอันนี้ก็คือผมเอง นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ทำขึ้นมาเองนะเป็นพ็อปประมาณว่าอุปกรณ์ปืนพวกปืนหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับผมก็จะควงได้ ที่เราทำอุปกรณ์นี้ขึ้นมาเพราะว่าเพื่อให้มันดูสมจริงฮะคือผม พยายามประหยัดงบให้มากที่สุด คือคอสเพลย์จริงๆมันไม่จำเป็นต้องใช้เงินครับมันประดิษฐ์อุปกรณ์เองก็เอาก็ได้เอาวัสดุที่มีเหลือใช้มาทำเป็นงาน ชิ้นงานหรือว่าอุปกรณ์ของเราได้นะครับผม อ่าครับผม <coughs> อ่าจากอันนี้ก็เป็นการประกวดคอสเพลย์ที่ผมชนะ มานะครับที่มหาลัยราชมงคลนะครับผม อ่าฮะนี่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสได้มาประมาณที่สามนะฮะ ครับผมการคอสเพลย์นี่มันทำให้อ่าเราใช้เวลาร่วมกันอย่างมีประโยชน์นะครับผมไม่ได้เอาไปติดยาหรือว่าเอาไปทำสิ่งที่ไร้สาระ นะฮะอ่ะมันก็ไม่ไม่ได้ไร้สาระนะก็คือแบบเพื่อความสนุกนะฮะอันนี้ครับก็เป็นผม อันนี้ผมขอเป็นนินจาคอสเพลย์เป็นนินจานะฮะ นี่ก็เป็นพี่สาว นะครับผม อ่าครับผมเราก็ไม่แบ่งประเภทว่าเขาจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเขาก็คอได้หมดนะครับผม อ่าหลังจากนั้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นทันจิโร่ที่ผมคอใช้ขึ้นมาอันนี้ผมแต่งขึ้นมาด้วยตัวเองนะฮะอันนี้คือ เอ่อสนับเข่าเอาไว้ป้องกันอะไรอย่างนี้ครับผมอันนี้จะเป็นที่ปิดปากหน้าใสแต่งรูปเอานะฮะ อืมข้อดีของการคอสเพลย์มันคือทำให้เราสนุกเฮฮาเพลิดเพลินนะครับแต่ข้อเสียก็คือบางทีก็ใช้เงินเยอะนะฮะ แต่จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินเยอะเพื่อที่จะคอสให้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เราคอสแค่เพื่อความสบายใจแล้วก็ เราที่ตัวเราชอบครับ คือเราต้องชอบตัวละครนั้นจริงๆอะครับเราถึงจะคอสแบบว่า <coughs> ไม่จำเป็นจะต้องลงทุนให้มันมากมายอะไรก็ให้เหมือนดูมันเหมือนเอาก็ได้เนี่ยผมก็แต่งเป็นดันเต้นะฮะเนี่ยควงปืนอยู่ฮะ อันนี้จะเป็นเอ่อ ไอเอ่ออีโบนี่นะอีโบนี่จะเป็นปืนสีดำของดันเต้เนี่ยผมจะเปิดรูปดันเต้ให้ดูนะฮะดูนี่นะฮะ คือผมคอสเป็นดันเต้เดวิลเมพายภาคสี่ครับผม สี่ฮะภาคสี่เขียนสี่ไปก่อน นี่ฮะก็เป็นคนนี้นะฮะก็ อ่าก็พอมันเหมือนกันอยู่นะฮะเนี่ย เขาจะถือดาบนะฮะอันนี้ดาบนี้ต้องสั่ง ผมสั่งมาจากนอก นี่เป็น อีโบนี่ ดันเต้ก็จะถือดาบ เป็นตัวละครจากในเกม Devil May Cry ภาคสี่นะฮะ แต่มันก็นานแล้วแต่ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็น่าจะรู้จักเกมนี้นะฮะแล้วก็เคยผ่านใบนี้มาคงจะเคยเล่นเกมนี้ ตอนแรกว่าจะกะหนึ่งจะซื้อครับแต่ว่าผมว่าทำเอาดีเองดีกว่าฮะมันเสียตังค์ต้องเยอะมันเสียตังค์แพง แล้วก็ไม่จำเป็นด้วย ครับผม ของผมก็จะมีรองเท้านะฮะรองเท้าเป็นรองเท้าเรียนอันนี้จะเป็นอ่า <coughs> เขาเรียกว่าปลอกขาครับกันไฟฟ้า กันลื่นได้ด้วยอ่ะฮะแล้วผมก็เอามาทำสีพ่นสีแดง อันนี้ก็จะเป็นกางเกงของกางเกงนักเรียนแต่ว่าไม่ได้ใช้แล้วกางเกงบอกกางเกงนักศึกษานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อที่สั่งมาใน Shopee นะฮะราคาประมาณสองสามร้อยถ้าจำไม่ผิดนี่เป็นชุดคลุมที่สั่งมาใน Shopee ประมาณห้าร้อยนะฮะวิกก็ประมาณร้อยห้าสิบบาทตอนนั้นก็คือลดราคา เสื้อข้างนอกก็ทับอันนี้ใส่นี่ไปครับปลอกแขนแบบว่าที่ขับมอไซค์อะฮะ ก็มาเอามาคลุมข้างนอกนะแล้วก็จะกลายเป็นดันเต้ก็จะดูเป็นแบบนี้ฮะแล้วก็ใส่ถุงมือแล้วก็ใส่ถุงนิ้วให้มันมีสามนิ้วแบบประมาณว่าอันเนี้ยฮะ ดันเต้เขาจะมีเดี๋ยวนี้สามนิ้วนะฮะที่เขาจะปิดนิ้วเอาไว้ นะฮะ ครับผมนี่ก็จะเป็นเนโรของเขาเป็นหลานชายของเขานี่เขาจะถือดาบอย่างนี้ ครับผมแล้วผมก็จะไปงานคอสเพลย์เที่ยวๆบ่อยๆ เพื่อที่จะห้ามให้ตัวเองไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเหงาอยู่คนเดียว อืมแต่ว่ามันก็ต้องใช้เงินในการไปนะฮะมันก็ต้องใช้ทรัพยากรในการไปเช่นกัน อ่านี่ครับผมสู้กัน <laughs> ครับผม แล้วผมก็แสดงอะไรการโชว์เนี่ยผมว่างๆผมก็จะควงปืนเล่น ควงอ่ะอีโบนี่กับไอโบนี่ฮะก็เป็นประมาณนี้ ครับผม อืมฮะแล้วก็ อันนี้จะเป็นไปงานที่เอ่องานนิพพอนฮาคุเป็นงานเหมือนว่าดูนวัตกรรมอะไรเลยก็มีพวกญี่ปุ่นครับผม อืมครับผมก็ถ่ายรูปอะไรมา นี่ก็เป็นอาจารย์แดงนะฮะใครๆหลายๆคนก็รู้จักเขาก็ไปเจอคนดังก็ถ่ายรูป เขาก็ให้นะขอถ่ายรูปดีเขาก็ให้ครับผม ครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดรูปให้ดูผมมีเป็นอัลบั้มเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ นี่จะเป็นอัลบั้มที่ผมมีนะอันนี้ก็ อะไรเป็นรูปโปรไฟล์นะฮะนี่เป็นอบะเรนเจอร์อบะเรคิลเลอร์นะฮะ ก็เนี่ยคนนี้แต่ว่านี่ไว้ผมสั้นตอนนั้นไม่ได้ใส่วิก อ่านี่ฮะ เป็นคุณหมอลากาไดจากอาบาเรนเจอร์ ขบวนการซุปเปอร์เซนไตพวกเรนเจอร์พวก เรนเจอร์ญี่ปุ่นนะฮะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยครับผมคนนี้แหละครับผมขอเป็นคนนี้แหละฮะ เราก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะสังเกตที่ชุดเอานะฮะแค่แค่ดูคล้ายๆเฉย นี่ฮะก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะ ครับผมนี่ก็เป็นเอ่อมันจะเป็นนักลอบสังหารนะฮะเป็นนักฆ่า นี่ก็จะเป็นดันกุโซดันมาจากเรื่องบาคุกันภาคสามนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมเปิดรูปไปดูนึงนะฮะ บาคุกันที นะฮะ นี่ฮะก็ดูคล้ายๆกันนะเห็นไหมฮะ เนี่ยผมก็เนี่ยแต่งให้เขาคล้ายๆกันมากที่สุดครับผม เราก็ที่ผมบอกไปครับเราไม่จำเป็นจะต้องเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เราแค่ทำด้วยใจรักและมีความสุขกับมันก็พอนะฮะ ผมก็ enjoy แบบนี้ผมก็ทำแบบนี้นะฮะก็เป็นอย่างนี้ประมาณนี้แล้วก็อันนี้เป็น Angel Witch ชัดการเป็นตัวละครที่ผมอยากจะคอแล้วก็คิดขึ้นมาเองนะฮะ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นนินจา ตอนนั้นผมเริ่มเข้าวงการคอสเพลย์ใหม่ๆก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ตอนนั้นยังไม่อะไรยังทำตัวไร้สไลด์อยู่ นี่ก็เป็นเด็กๆครับผมเนี่ย เริ่มตอนนั้นเริ่มก็คือยังยังไม่หล่อเท่าแบบนี้ สมัยก่อนก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่แต่ว่า ก็ปรับปรุงตัวเองเรื่อยๆครับให้ตัวเองหล่อขึ้นปรับแต่งรูป ลดความอ้วนบ้างอะไรบ้างก็จะเป็นตรงนี้ นี่ฮะ ผมมองสุกเลยผม enjoy กับมันนะผมชอบที่ทำแบบนี้แต่บางทีก็ต้องใช้เงินในการเอ่อในการคอสเพลย์นะฮะ แต่ส่วนมากผมไม่ค่อยใช้ผมก็แต่งตัวเดียวเสมอแล้วก็แต่งซ้ำจริงๆผมก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาแต่งคอสเพลย์นะฮะถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างแล้วก็ มีใจรักกับตัวการ์ตูนที่ตัวเองชอบนะฮะแล้วผมก็จะมี TikTok ด้วย เอาไว้ลงคลิปอันนี้นิดหน่อยๆก็จะเป็นรูปรวมอัลบั้มนะอันนี้ ผมก็ถ้าเกิดว่า ผ่านเข้ามาใน TikTok ก็ฝากมากดติดตามด้วยนะครับ อ่าฮะแล้วก็นี่ก็เป็นเพื่อนที่ผมมีทั้งหมดนะฮะไปรวบรวมมาจากงานคอสเพลย์อะไรบ้าง อ่าครับผมมันเป็น story ผมจะเก็บเอาไว้เลย ผมก็เรียนไปด้วยทำงาน เรียนไปด้วยคอสเพลย์ไปด้วยนะฮะคือผมไม่ได้ทิ้งอะไรสักอย่างเลย ผมรู้สึกว่าผม enjoy สองสิ่งนี้มากคือผมชอบอาจารย์ที่สอนมากอาจารย์ที่สอนก็สอนดีมาก และแม่ก็สนับสนุนคุณแม่ไม่ได้ว่าอะไรแต่บอกว่าให้กลับบ้านเร็วๆว่ากลับบ้านตามกฎทำตามกฎของบ้านว่าให้กลับบ้านเร็วๆจะกลับบ้านดึกครับผม แล้วเราก็ต้องค่อยๆแก้ปัญหาไปเวลามีอะไรฮะครับผม เนี่ยฮะชนะ เนี่ยเป็นนิพพานาคุครับผม เนี่ยนี่ฮะ ครับผม สำหรับการบรรยายสิ่งที่ชอบในวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบขอบคุณครับ